สวัสดีครับ มาเจอกั๋นนะครับ ผมจะมากิ๋นก๋วยจั๊บญวนนะครับ เป๋น นี่ครับ ก๋วยจั๊บญวนฮ้อนๆ เลยครับ เดี๋ยวเฮามาปรุงกั๋นเลยครับผม โอ้โห ตก ตก ก่อนอื่นใส่พริกครับ ใส่ไปเลยครับ เผ็ดๆ เหมาะเลย น้ำส้ม ก๋วยจั๊บญวนเจ้านี่อร่อยครับ ตี้เจียงฮายนะครับ ก๋วยจั๊บอุบล ผมกิ๋นเป๋นประจ๋ำเลยครับ เจ้านี่นะ กระเทียมเจียว นี่ น้ำตาลครับ โอ้ น้ำนักครับ ฟินเวอร์ครับ คนก่อนครับ มีตี๋นไก่แล้วครับ นี่ครับคุณผู้ชม ตี๋นไก่ ตี๋นใหญ่ๆ เลย ดูครับ ส่วนตั๋วผมเนี่ยผมชอบกิ๋นตี๋นไก่มากเลยครับ กับก๋วยจั๊บญวนนะครับ ต้องกิ๋นเจ้าเนี่ย นี่ครับ นี่ครับ ยิ่งเผ็ดยิ่งอร่อยครับผม นี่ครับ มาเลยครับ มากิ๋นด้วยกั๋นเลยครับ นี่ครับ นี่ เอาเลยนะครับ ดูนะครับ นี่ อายยังออกลวงๆ เลยครับเนี่ย นี่ครับ ซดน้ำครับ น้ำล้นครับ เหมาะครับ อร่อยมาก เจ้านี่ผมกิ๋นบ่อยมากเลยครับ กิ๋นแทบจะทุกวันก็ว่าได้ครับ คือชอบนะครับ ในก๋านชอบนี่คือชอบส่วนตั๋วเลยนะครับ คือชอบกิ๋นมากเลย เหมาะครับ ก๋วยจั๊บญวนตี๋นไก่ มันจะมีทั้งตี๋นไก่นะครับ ตี๋นไก่ ซี่โครงหมูนะครับ หรือว่าจะเอาเป๋นรวมก็ได้นะครับ นะครับ ดู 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 เส้นร้อนๆ น้ำฮ้อนๆ ครับ เหมาะขนาด ฟินเวอร์เลยครับ ฝนตกขนาดแล้วครับ ต๋อนเย็นเนี่ยครับ ตี้เจียงฮายนะครับ เสียงฟ้าแบบ เหมือนฟ้าจะถล่มอะครับ น้ำซุปก็กลมกล่อมครับผม หมูยอครับ ผักคะน้า เป๋นไงกั๋นพ่องครับ สถานการณ์บ้านเมืองต๋อนนี้ครับ ตั๋วเลขโควิดก็ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับเนาะ ไปไหนกั๋นตี้ไหนก็ระมัดระวังตั๋วเก่าตวยนะครับเนาะ บ่ไปตี้สุ่มเสี่ยงนะครับ แล้วก็พยายามล้างมือบ่อยๆ นะครับ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้เนาะว่าโควิดต๋อนเนี้ยมันมาในรูปแบบไหนนะครับ เฮามองบ่หันมันตวยนะครับ ยิ่งต๋อนนี้นะครับ มีไวรัสโควิดนะครับ สายพันธุ์ใหม่ของสายอินเดียตี้เข้ามาอีกแล้วนะครับ ก็คือ ผมว่าต๋อนเนี้ยมันเริ่มจะอยู่ยากขึ้นเรื่อยๆ ละนะครับ บ้านเมืองเฮาต๋อนนี้ ก๋านป้องกั๋นตั๋วเองนะครับ ดีตี้สุดเนาะ สวมแมสนะครับ สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับ แซ่บ ลำขนาดครับ เผ็ดฮ้อน ตีนไก่ครับ เปื่อยมากเลย เผ็ด บอกเลยครับว่าพริกคั่วนี่เผ็ดมาก ใครเข้ามาดูแล้วนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็กดระฆังไว้ กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยนะครับ เข้ามาคอมเมนต์กันได้นะครับผม เผ็ดร้อน สุดยอดเลยครับ ลูกตีนไก่ครับ โอ้โห ตีนใหญ่มาก ตีนไก่เปื่อยมากเลยครับ เพิ่มตีนไก่อีก 20 บาท นี่ ตีนใหญ่ๆ เลยครับ ฉ่ำมากเลยครับ ฟินเวอร์เลยครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ ช่องยูทูบนะครับ ตี้น้าหลานปากิ๋นนะครับ channel นะครับ ช่วยกดติดตามผมตวยนะครับ กดกระดิ่งหื้อผมตวยนะครับ เพื่อจะได้เห็นคลิปกิ๋นต่อไป คลิปหน้าเนี่ยผมจะปาไปกิ๋นตี้ไหน หรือว่าจะกิ๋นตี้ไหนนะครับ เดี๋ยวติดตามกั๋นเลยนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ